ยิ่งถ้าเกิดช่วงอากาศดีๆพีคๆนะเต็มสะพาน
ใช่
ตั้งแต่สะพานซีกนู้นขึ้นไปพี่โป้งสังเกตว่าฝั่งนี้จะไม่ค่อยมี
ใช่ อ่า
ถ้าแบ่งครึ่งสะพานนะด้านนี้คนไม่ค่อยอยู่คนจะไปออกันอยู่ตรงด้านโน้นนะพี่โป้ง
ครับ ใช่
มันเหมือนกับว่าด้านโน้นมันวิวมันเปิดกว่า
แล้วก็นี่เห็นไหมมีคน เรียนจบเขาก็มาถ่ายรูป
ใช่
นี่แหละครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปตรงกลางที่คุณบอก
ไปเราไปดู นี่ถ้าแบบว่าเราชมวิวย่านประวัติศาสตร์
ครับ
ฝั่งนี้ย่านประวัติเดี๋ยวเราไปอีกด้านหนึ่งครับเราดูอีกวิวนึงครับ
ครับ ครับ นี่แหละครับก็อย่างที่บอกว่าวิวมันดี คนก็มาถ่ายรูปกัน แล้วก็มีทั้งถ่ายเล่นถ่ายพร้อมชุดครุยอะไรก็มากัน
ถูก ถูก
นะครับ นี่ครับ
ตอนนี้สวนลอยฟ้า
แล้วก็ตลอดแนวนี้เขาทำมีเหล็กกั้นนะ
ใช
ผมคิดว่าปลอดภัย
่
แล้วก็
แล้วตอนนี้มันจะดอกไม้มันจะเริ่มออกดอกพอเข้าหน้าหนาวอ่ะพวกต้นไม้ที่ปลูกอยู่บนสะพานอ่ะมันจะเริ่มมีดอกมีอะไรอ่ะ
มันก็สวยงามครับ
เดี๋ยวก็จะสวยครับ
ใช่
เห็นไหมดอกเริ่มออกแล้วมันดูไม่แห้งแล้ว
นี่แหละครับ พอหลุดจากโซนตรงนั้นมาที่เดินทางลง มันก็จะมาเชื่อมซ้ายขวา
ใช่ ใช่
รวมเป็นทางใหญ่
ใช่กลางสะพานจริงๆคือเนินนู้น
อันนี้เราก็จะเห็น เราก็จะเห็นวิวของอีกด้านหนึ่ง ก็เป็นทางใหญ่
ใช่ครับ
โอ้โหท้องฟ้าผมว่าวันนี้แม่งต้องฟ้าสวยมากแน่ตอนพระอาทิตย์ตก
คุณต้องรอตอนนี้กี่โมงครับพี่โป้ง
ตอนนี้เป็นเวลา 5:13 น.ครับ
ประมาณ6ใกล้ๆ6 โมงอ่ะเดี๋ยวพี่โป้งถ้าเราอยู่ถึงนะ
นี่แล้วก็
เดี๋ยวพี่โป้งจะเห็นสีท้องฟ้า
ตรงนี้คือตรงกลางใช่ไหม
อ่ะขึ้นมาดู
ตรงนี้คือกลางแล้วใช่ไหมครับ
เนี่ยคือกลางสุดเลยจุดกลางสุดเลย
แล้วก็นี่จะเห็นว่าตรงกลางเขาก็จะทำเป็นเหมือนขั้นๆเหมือนกัน คล้ายๆเมื่อกี้นะครับแต่เมื่อกี้มันเป็นขั้นแบบเป็นสแตนอย่างเดียวแต่อันนี้มันเป็นขั้นแล้วมีการปลูกต้นไม้แซม
ใช่
มันก็จะเป็นเหมือนสวนหย่อม
เราจะเห็น แล้วพระอาทิตย์จะอยู่ซ้ายมือนะพี่โป้งนะ
แล้ วตรงนี้แม่งจะเป็นจุดสูงสุด ของ สวนลอยฟ้าแห่งนี้แล้วก็ตรงกลางด้วย
ใช่
วิวที่เราเห็นมันจะสวยมากเลยครับมันจะเปิด
ใช่ไหม
หมดตั้งแต่ฝั่ง
เนี่ยดูหน้าผม
นี้ไปถึงนี้
เนี่ยพอแสงมาอย่างนี้หน้าผมจะหล่อทันทีเลย
โอ้โห
จะดูดีเลยดูเนียนเลย
ใช่